ก็คุณณรงค์ฤทธิ์ก็เขียนคอลัมน์มานานครับผมก็เป็นแฟนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเลยประมาณนั้นเลย ก็คนสุดท้ายก็ขอเชิญคุณเทพแล้วกันนะครับ
คิดเปล่าต้องคิดเปล่า
ต้องกรี๊ดด้วยเปล่า
ขนาดป่วยยังมา
สวัสดีครับผมเทพพิทักษ์นะครับคน ด้านจดหมายเปิดผนึก ก็คือ
คุณนำความ
ก็คือจริงๆแล้ว เรื่องเกี่ยว ก็พูดลงไปในจดหมาย หลายเรื่องที่เกี่ยวกับ community เกี่ยวกับหลักการของ Open Source นะครับ คือจริงๆแล้วอยากจะให้จดหมายเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความสนใจในเรื่อง แนวคิดของ Open Source จริงๆ ว่าแก่นของมันคืออะไร แล้วมาพิจารณาว่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นในประเทศไทยแค่ไหนเท่าที่ผ่านมาครับ ถ้าพูดถึง หัวข้อเลยก็คือคำว่าอนาคตเนี่ย ผมก็มองออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือ ชุมชนของนักพัฒนาแต่อีกส่วนหนึ่งคือชุมชนของ ผู้ใช้นะครับ คือไอเดียเรื่องเกี่ยวกับชุมชนของนักพัฒนาเนี่ยจริงๆผม หลังจากที่เขียนจดหมายไปแล้ว มันทำให้ผมนึกไปถึงบรรยากาศตอนแรกๆที่ผม เข้ามารู้จักกับ Open Source ตอนนั้นน่ะ จะมีบทความ ของ ESR หรือ Eric Raymond คนที่บัญญัติคำว่า Open Source เนี่ยครับ ชุดหนึ่งชื่อว่า The Cathedral and the Bazaar คือวิหารกับตลาดสด คือบทความชุดนี้เป็นบทความที่ตอนนั้นแทบ ทุกคนที่เริ่มเข้ามาใน mailing list หรือเข้ามาในฟอรัมเนี่ยครับ จะถูกชี้ให้ไปอ่าน เพื่อที่จะได้คุยกับคนรู้เรื่อง แต่ผมพบว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเนื้อหาในบทความพวกนั้นไม่ค่อยมีการพูดถึงกันเท่าไหร่ จนกระทั่ง แต่คือ ก็จะพูดถึงในบริบทที่เหมือนกับมีผ่านการตีความมาแล้ว นะครับ ก็พูดว่าหลักการ Open Source เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็เลย มีไอเดียว่าถ้าเกิดว่าบทความชุดนี้ เราเอากลับมาอ่าน กันใหม่มา วิเคราะห์กันใหม่ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเราเกิดมาถูกทางหรือเปล่าทำไม developer วงการ developer ถึง ไม่ก้าวไปไหน ก็คือกิจกรรมก็มีอยู่ แค่ไม่กี่คนที่เคยทำกันอยู่นะครับ จริงๆตัวบทความก็คือเขาวิเคราะห์ถึงสิ่งที่ เคยขัดกับหลักของการบริหารโครงการแทบทุกข้อมาแล้วเกี่ยวกับโครงการ Linux kernel คือ มันมีหลักการบริหารบางอย่าง เช่นการเพิ่มนักพัฒนาเข้าไปเยอะๆในโครงการที่มัน late อยู่แล้ว จะทำให้โครงการนั้น late ออกไปอีก อันนี้คือเป็นหลักบริหารโปรเจกต์อย่างหนึ่ง แต่ ปรากฏว่า Linux ค้านหลักข้อนี้โดยที่ เอาคนทั้งโลก มาร่วมกันพัฒนาได้โดยที่โปรเจกต์ไม่ late แถมพัฒนาด้วยอัตราที่เร็วด้วย ซึ่งคำตอบของเรื่องพวกนี้มันอยู่ ในหลักการของ Open Source ที่ Eric Raymond พยายามจะ กลั่นออกมาจากโครงการ Linux แล้วก็บัญญัติเป็นกฎเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อขึ้นมา ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้ Open Source เนี่ยมีประโยชน์กับประเทศเราจริงๆ เราก็น่าจะศึกษาหลักการพวกนี้แล้ว พยายามเลียนแบบเหมือนกับที่ Eric Raymond ได้เลียนแบบ Linus Torvalds จนสำเร็จมาแล้ว แล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่คือถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จจริงๆมีชุมชนนักพัฒนาที่ มีจำนวนมากจริงๆมันจะกลายเป็นว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมานั่งคิดทำเพื่อส่วนรวมอย่างโดดเดี่ยว มันกลายเป็นว่าทุกคน take มาสัก10 give ไปสักหนึ่ง แค่นี้100คนมันก็กลายเป็น100แล้วเหมือนกับ ว่าทุกคน take มา10แต่ว่าพอเอามารวมกันกลายเป็น give ไป100ทั้งที่แต่ละคนไม่ได้เหนื่อยเลย มันจะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่าชุมชนนักพัฒนาสร้างขึ้นมาสำเร็จจริงๆนะครับ อันนี้คือแนวของส่วนของ ชุมชนนักพัฒนา แต่ส่วนของชุมชนผู้ใช้เนี่ย ก็คือผมมองว่าผู้ใช้ควรจะสามารถช่วยกันเองได้
What
เหมือนอย่าง ถ้าผมไปชวนใครสักคนหนึ่งมาบอกว่ามาใช้ Linux ชวนมาได้สำเร็จ แล้วปรากฏว่า เขาใช้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่า เขาจะต้องติดปัญหาเยอะแยะแล้วเขาจะต้องคอยถามผมตลอด
From the website.
แล้วถ้าเกิดว่า ผมไม่อยู่ช่วยเขา หรือว่าผมไม่สามารถจะปลีกเวลาไปช่วยเขาได้ตลอด เขาก็จะรู้สึกว่าอะไรเนี่ย มันใช้ก็ยากจะถามใครก็ไม่มีใครให้ถาม สุดท้ายก็เลิกลบทิ้งลง Windows แล้วก็กลับไปเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่ามีชุมชนผู้ใช้ คอยตอบคำถาม อย่างผมก็จะชี้ว่าโอเคตอนนี้ช่วงนี้ผมไม่ว่างนะลองไปโพสต์ถามที่นี่ดู เผื่อจะมีคน รู้หรือไม่ใช่แค่ผมไม่ว่างแต่เรื่องนี้ผมไม่รู้อ่ะ มีคนอื่นเขาอาจจะรู้เขาอาจจะเคยเจอปัญหาอย่างนี้ลองไปถามดู คือถ้ามีอย่างนี้เนี่ย มันจะทำให้เรากล้าชวนคนอื่นเข้ามา ใช้ Linux มากขึ้น คือเราจะไม่รู้เราคงจะไม่รู้สึก กลัวว่าจะเหนื่อย แล้วชวนมาไปแล้วโอ้จะต้องคอยตอบคำถามไอ้หมอนี่ไปตลอดชาติอะไรเงี้ย ก็ นะครับก็เลยมีแนวคิดว่า น่าชุมชนผู้ใช้เนี่ยจะช่วยตรงนี้ได้มาก แล้ว มันอาจจะเป็น คือแนวทางจริงๆเมื่อก่อนก็มี linux.thai.net มีไทย Linux Cafe ที่คอยเซิร์ฟตรงนี้ได้ก็คือใครสงสัยอะไรก็ถามแต่ชุมชนที่แบบครอบจักรวาลแบบนี้บางทีมันทำให้ บางคนพอถามหรือว่าถามว่าใช้ Debian ดียังไงใช้ Red Hat ดีกว่ายังไง อะไรเงี้ยพอ คือชุมชนที่ครอบจักรวาลนี้พอพูดอะไรเข้าไปปุ๊บมันจะเกิดสงครามศาสนาขึ้นมา คือหลายครั้งที่เข้าไปตอบในฟอรัมทำให้ จริงๆนะผมไม่กล้าพูดอะไรมาก ในสำหรับบางคำถาม แต่ถ้าเกิดว่ามีชุมชนที่แบบว่า อยู่ไม่ต้องกลัว อยู่เข้ามาที่นี่ไม่มีคนอื่นหมั่นไส้อยู่แน่นอนถ้าอยู่จะพูดว่า Debian ของฉันดี Ubuntu ของฉันดีอย่างนี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็เลยคิดว่าเป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งของ ชุมชนผู้ใช้ ว่า ถ้าเกิดว่าเริ่มมีคนเยอะมากๆมากพอเราก็อาจจะแยกออกไปเป็นเจาะจงแล้วก็ แยกกลุ่มแบบนี้ก็จะทำให้เหมือนกับกระจายแรงออกไปมากขึ้น พูดอะไรก็ได้เต็มที่มากขึ้น อะไรอย่างนี้ก็ นั่นคือทั้งหมด ที่ผมคิด ครับ มีอะไรจะเสนอแนะเพิ่มเติมไหม ครับเชิญครับ
ผมคิดว่า ถ้าเผื่อ ยังไงดีคือตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่า เหมือนกับเทศให้คนที่เชื่อแล้วฟัง ทำยังไงถึงจะเราไปบอกให้คนที่ยังไม่เชื่อให้เขาเชื่อได้
อื เรื่องนี้จริงๆแล้ว ผมยอมรับเลยว่าผมไม่มีความสามารถ คือ เท่าที่ผ่านมาผมก็ไปบอกหลายคน เราก็ไม่ค่อยสำเร็จ แต่ว่าผมมองอีกอย่างหนึ่งว่า คือชุมชนเราก็มีคนเยอะบางทีอาจจะมีบางคนที่มีความสามารถ มี character ที่ดึงดูดคนอื่นได้ อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะช่วยด้วยกันคนด้วยกันเอง คนกันเองก่อน ให้พัฒนา ความรู้ความสามารถคือช่วยกันเรียนรู้ครับ แล้วโดยหวังว่าใน100 คนเนี่ยจะมีอย่างน้อยสักคนสองคน ที่มี character อย่างนั้นที่จะไปดึงดูดคนอื่นมาอันนี้ก็คล้ายๆกับ apply หลักการ Open Source มาช่วย
ตอบคำถามเมื่อกี้นะครับ พอดีเป็นผู้ใช้ที่เพิ่งสวิตช์มาใช้ Ubuntu เมื่อ3 สัปดาห์ก่อนนะครับ คือโลก Open Source เนี่ยหลายๆครั้งเรามักจะพูดถึงว่า all or none นะครับ คือถ้าคุณใช้ Open Source คุณต้องใช้ Ubuntu คุณต้องใช้ Linux คุณต้อง Open Office ทันทีในวันนี้นะครับ เราจะมักจะพูดกันในเทอมนี้นะครับ ผมเคยพยายามอย่างนี้อยู่ครั้งหนึ่งตอนปี2ผม set up อยู่สัก2 4 5 วันเอา X ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วผมก็เลิก แล้วผมไม่กล้าใช้อีกเลยในหลายๆปีที่ผ่านมา แต่การสวิตช์ครั้งล่าสุดผมเนี่ยไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่า set up ไปเล็กน้อย สิ่งที่ผมทำคือค่อยๆสวิตช์ทีละอย่างค่อยๆ switch Editor ค่อยๆ switch Office แต่ละ phase เนี่ยเป็นค่อนข้างหลายเดือนนะครับค่อนข้างหลายเดือนแล้วเฮ้ยเปลี่ยนตัวนี้สิเปลี่ยนตัวนี้สิเปลี่ยนตัวนี้สิจนสุดท้ายผมบอกว่าผมเพิ่งมาทดสอบแค่ Windows ให้มันบูตขึ้นมาแล้วผมก็เปิด Open Source หมด แล้วผมค่อยค่อยค่อยคัดว่าเฮ้ยอ่ะเลิก ผมวันนี้ผมใช้ Ubuntu แล้ว แล้วก็ใช้มาได้3 สัปดาห์ในบริษัทที่ไม่มี Open Office ไม่มี Open Source เลยในการทำแม้แต่น้อย ครับ
แล้วเขาไม่ห้ามคุณใช้
มัน
Open Source ในบริษัท
ไม่ห้ามครับ แต่ว่าสิ่งทำทุกอย่างเนี่ย flow ทุกอย่างเนี่ยเป็น proprietary หมด เขาส่ง doc มา ผมเรียนรู้ที่จะใช้ OpenOffice ร่วมกับ doc ของเขาได้ก่อน ผมรู้ว่า เอ้ย มันไม่compat บางจุด แต่ผมค่อยๆทำไปที step ก่อนนะครับ คือถ้ามาถึงวันนี้บอกว่า เมื่อถ้าย้อนกลับไปในเวลานั้นเนี่ย แล้วลง Ubuntu ให้ผมมันจะ work แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ผมทนไม่ได้ ในการที่ผมต้องเผชิญปัญหา10โปรแกรมในวันเดียวอะไรเงี้ยครับ ครับ
ผมขอคอมเมนต์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ คือสถานการณ์ของผมเนี่ยจะใกล้เคียงกันคือ ผมเองเนี่ย บริษัทที่ผมทำงานอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้ใช้ Open Source ทั้งหมด แต่เราค่อยๆทยอยเข้าทีละส่วนทีละส่วน เนื่องจากเราในฐานะเป็นบริษัท development software development เนี่ย ผมก็ค่อยๆเริ่มใช้ตั้งแต่ version control ใช้ Subversion เราเริ่มใช้ issue tracker นะครับ ก็ใช้Bugzilla จากนั้นเราค่อยๆเริ่มไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น ผมว่าอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆซึมเข้าไปซึมเข้าไปเรื่อยๆนะครับเหตุผลหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าทำไมถึงไม่ใช้ Open Source ในเชิงของผู้บริหารเนี่ยอันดับแรกเลย เฮ้ยมันประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแรกๆเนี่ยนะเขาก็จะให้ความสนับสนุนแหละตราบใดที่ไม่เกิดค่าใช้จ่าย มันมองในแง่ความเป็นจริงนะครับ ผมเองในฐานะที่ตัวเองรับบทผู้บริหารด้วยเนี่ย แน่นอนฮะตาผมอยากใช้ Open Source โอเค go ahead เพราะว่ามันไม่เกิดค่าใช้จ่ายให้กับผม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในเชิงปฏิบัติแล้วเนี่ยเชิงผมเชื่อว่าทำอะไรก็แล้วแต่ อย่างสมมุตินะครับ ย้อนกลับไป Office เปลี่ยนมา Open Office ปั๊บเนี่ยมีปัญหาทันทีหนึ่งติดต่อชาวบ้านไม่ได้ สองมันเกิดค่าใช้จ่ายในการ train user มันมีค่าใช้จ่ายขึ้นมาทันที แต่ถ้าผมเอาสิ่งใหม่เข้ามา สิ่งที่บริษัทไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ค่อยๆเอา เป็น Open Source เข้ามา มันก็จะค่อยๆ ซึมเข้าไปซึมเข้าไปเรื่อยๆ อย่างบริษัทผมตอนนี้ tools เกือบทั้งหมด ที่ใช้ในบริษัท ถ้าไม่ใช่เฉพาะทางจะเป็น Open Source เกือบทั้งหมด
อยากให้เราช่วยกันคิดว่า ถ้ารัฐเนี่ย ภาครัฐเนี่ยจะมาช่วย ส่งเสริม Open Source ได้ยังไง อยากให้เรามาช่วยถ้า รัฐต้องการ ส่งเสริม Open Source เนี่ยเราจะมีข้อเสนอแนะอะไร
ผมอยากจะ อ้างถึง
ครับ
การตัดสินใจของรัฐแมสซาชูเซตส์
อ่า
ที่สั่งให้ทุกคนในรัฐ ใช้โปรแกรมที่ทำสร้างและรับ Open Source Data แล้วก็ ประเทศอะไรอีกประเทศหนึ่งก็ทำอย่างนั้น
เวเนซุเอลา
เวเนซุเอลานะครับ ซึ่งคือพอตัวรัฐเองเนี่ยเป็นคน บังคับให้คนในองค์กรต้องใช้ แล้วคนที่ติดต่อด้วยต้องใช้เนี่ย มันก็ทำให้กว้างขวางมากขึ้นทันตาเห็นเลยครับ รัฐบาลไทยก็อาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ถ้ากล้าพอ
คือในไอเดียคงไม่ถ้าทำอย่างนั้น คงไม่ได้ครับ แต่ว่า ผมคิดว่ารัฐควรจะเป็นตัวอย่าง ควรจะใช้เป็นตัวอย่างก่อน เพราะว่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือรัฐบาล ถ้ารัฐบาลใช้เนี่ย คนที่ติดต่อกับรัฐบาลก็จะถูกพร้อมให้ใช้ด้วย อันนี้คือจุดหนึ่งที่เราพอจะทำได้ ถ้าผลักดันตรงนั้นได้เนี่ยก็น่าจะดี คนอื่นมีไอเดียอะไร เพราะว่าเราตอนนี้คือเราเข้าประเด็นนี้ที่เรามาประชุมกันก็คือว่า เกิดจากท่านรัฐมนตรีเนี่ย ผมคิดว่าคงเป็นจุดนั้นด้วย จุดประเด็นตรงนี้ออกมา แล้วก็ถ้าเรามีข้อเสนออะไรเนี่ยที่จะฝากให้กับภาครัฐ
จะเปลี่ยนเป็นเข้าสู่
น่าจะเป็นพอยที่เรา
ระบมสมองเลยครับ